สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอแสดงความยินดีกับน้องลีโอด้วยนะครับ กับอีกหนึ่งความสำเร็จในวันนี้น้องลีโอมีโพสต์ส่งข่าวถึงแม่ๆและ FC แฟนคลับว่าจบแล้วครับจบแล้วครับจบม.6 แล้วเข้าสู่รั้วมหาลัย
จบแล้วครับ จบแล้วครับ จบม.6 แล้ว เข้าสู่รั้วมหาลัย
พร้อมเดินหน้าต่อไปแม่เพนก็แสดงความยินดีกับลูกชายด้วยนะครับว่าจบแล้วมัธยมสู้ต่อไปน้องก็ได้ก้าวผ่านพ้นบันไดขั้นที่2ของการศึกษาไปแล้วนะครับจากประถมมัธยมและหลังจากนี้ก็จะเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดของการศึกษาแล้วนะครับระดับปริญญาตรีโทและเอกเลือกเอาตามกำลังที่เราจะสามารถก้าวไปถึงได้เลยนะครับก็ขอให้น้องลีโอประสบความสำเร็จในด้านการศึกษาตามใจที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้นะครับและก็ประสบความสำเร็จในด้านศิลปินนักร้องเฮงๆปังๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพนและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ